叫び続ける迷いのない願いを何度でも壊れそうだってここにいるんだって信じ続ける。
โอเค สวัสดีครับ อยู่กับอนิเมะฮิเมะเราก็มาอยู่เกม Mahouka Out Order part สุดท้ายแล้วนะครับผม ก็ก่อนหน้านี้เนี่ยเราได้ไลฟ์สดเล่นไปจนได้ เอ็ม วี พี ครบทุกตัวแล้วนะครับผม แล้วคราวนี้เนี่ยตัวละครตัวสุดท้ายที่เราจำเป็นจะต้องสู้ด้วยคือพิกซี่นั่นเอง แต่ว่าพิกซี่นั้นไม่ปรากฏตัวขึ้นมาเป็นเพราะว่าเราต้องกลับไปเล่นอีกหนึ่งครั้งนั่นเองครับผม เป็นการวนลูปครั้งสุดท้ายของเรา โดยการวนลูปครั้งนี้เราจะเอาตัวไหนไปก็ได้นะครับผม ก็เลยคิดว่าเอาทัตสึยะไปแล้วกันนะครับผม เพราะว่าเกี่ยวข้องอยู่แล้ว งั้นก็จัดไปอย่าให้เสียเลย ส่วนชุดครั้งนี้จะเอาเป็นชุด armor ของเจ้าตัวแล้วกันนะครับผม มีใส่หมวกถอดหมวก ก็ไม่ใส่ดีกว่า <laughs> ไม่ใส่หมวกอะนะ อาวุธปกติจะเอาอาวุธพื้นฐานไป รอบนี้พี่จะเอาอาวุธที่ตัวเองปรับแต่งไว้นะครับผม ก็คือ ซี เอ ดี ปืนคู่นั่นเอง จัดไปอย่าให้เสีย แหม part สุดท้ายแล้วเราต้องจัดเต็มหน่อยนึงนะครับผม โอเค งั้นก็ขอข้ามไปเลยแล้วกันนะครับผม จะได้ไปสรุปในช่วงตอนจบอย่างเดียว เนื้อหามันก็นะ วนลูปเดิมๆ <laughs> แม่งวนลูปได้วนลูปดี ก็ไม่มีอะไรมากหรอกว่า แหมสำหรับคนที่ดูไลฟ์สดเนี่ยก็ได้รู้ตอนจบไปแล้วเนาะ รอบนี้ก็ทำแค่เป็นคลิปทางการว่าสู้กับพิกซี่เป็นตัวสุดท้ายแค่นั้นเอง จะว่าไป ซี เอ ดี ที่พี่ใส่มาไม่เน้นบินนี่หว่า เออ <laughs> ไม่เน้นบิน เน้นบวกอย่างเดียว
行ってくる。
นี่เลยชุดดำ
喧嘩を売るの
ถอดหน้ากากกันดีแล้ว <laughs> เดี๋ยวไม่รู้ว่าใครใส่มากันพอดี ไหนวะ เสียงเจ้าตัวอยู่ใกล้ๆ ล็อกกูได้แล้วด้วย โอ้โห เร็วเหลือเกิน ยิง เออ เราโดนก่อนวะ ระยะนายมันสั้นไปเพื่อนเอ้ย โอ้โห ไม่คิดจะหลบด้วย ห้าวเหลือเกิน เออ เตะสักที เน้นหมัดไม่ใช่เหรอนายอ่ะ บวกหมัดกันหน่อยไหม โอเค ใช้พาร์ทวิน ทำให้ศัตรูมึนงง เดี๋ยวใช้อีกรอบนึงแล้วก็จะปิดด้วยไม้ตายไปเลย <laughs> อะไรอ่ะนาย นายมึนงงอ่ะนายอ่ะ เอ้ย โอ้โห ปล่อยนี่มาตอนไหน เอาเตะไม่โดนอีก <laughs> ไม้ตาย ต่อหน้าต่อตา อย่าหลบนะมึง เออ เพื่อนแท้ห้ามหลบ <laughs> เป็นเพื่อนเราจริงๆ อะไรอ่ะนายนายจะต่อยใคร ไม่โดนปะเออ เตะสักที เตะ Rider Kick ด้วย <laughs> พาร์ทมันงงเรียบร้อยกระโดดเตะเอาไม่ได้เออ <laughs> แหม มันต้านกันซะงั้นไม่ตายแล้วเนี่ย วิ่งไปไหนวิ่งไปไหนเออวิ่งอยู่ได้ โดนเออ โอเคเหลือตัวสุดท้าย มันอยู่ไหนวะเสียงมันอยู่ใกล้ๆ เพื่อนอยู่ไหนอะเพื่อน มันล็อกเราได้แล้วแต่เรายังล็อกมันไม่ได้เลยโอเคอยู่นี่ เอ้ยหืมมัดมัดมัดเออล่อไปครึ่งหลอด โดนเซตเดียวครึ่งหลอดเลยเหรอวะเนี่ย เอ้ย เออ ต่อยแรงเกินต่อยแรงเกิน
これなら
ไม่ตาย
フォノンメーター。
ยิง ไม่ตายเออไม่ตาย
そこだ。
อยากโดน Rider Kick ก็ไม่บอกโธ่
これも想定の範囲内だな。
โอเคผ่าน part แรกไป ซี เอ ดี เนี่ยดีแล้ว <laughs> ยิงธรรมดายิงมึนงงเออ ยิงแบบรัวๆแล้วไม้ตายใหญ่โหครบเซต ใส่วิ่งอย่างเดียวไม่ต้องใส่บิน ไปเลยเพื่อน ไม่ต้องคุยกันก็ได้ เออ เดี๋ยวกูสรุปให้ตอนจบ <laughs> แม้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ข้ามไป โอเคต่อไปเจอประธานแหละ ประธานประธานแต่ไม่ได้เน้นสู้นี่หว่าเออเจอประธานต้องเป็นทำลายเนาะเออใช่ทำลายฐาน ยึดฐานก่อนนี่หว่าแล้วค่อยทำลายฐานหรือว่าทำลายก่อนวะเนี่ย เริ่มงงกับตัวเอง เดี๋ยวมาเดี๋ยวก็รู้เองอะ
さて、どう攻める？
私のことを甘く見てるとやけどしちゃうわよ。
โอเคทำลายฐาน ประธานเปิดก่อนเลย ขอชาร์จท่าก่อน
大東進。はい。
เอาเลยเอาเลยประธานเอาเลยเอาเลยตามสบาย
フォノンメーター。
ขอลาดไปก่อนเลยเออ อะไรครับประธานทำอะไรครับตามสบายเอาเลยเอาเลยเอาเลย <laughs> ขอรัด เออ
フォノンメーザー。
ยิง
外さないわ、外さないわ。
อ่ามันเริ่มมาตีเราแล้ว <laughs> อะไรรัดหน่อยก็ไม่ได้เหรอ เออ
行くわよ、終わりよ。
ตีไปประธานตีไปเออแหละตีไปอีกสักนิดหนึ่งอีกสักนิดหนึ่งตีอีกสักนัดหนึ่ง เออนั่นแหละ <laughs> รอให้เขาตีแล้วเรามาลัดเอา
フォノンメーザー。
ยิง อ๋อไม่โดนซะงั้น โทษทีครับประธาน อืม
終わりよ、ドライブリザード。
フォノンメーザー。これも想定の範囲内。
โอเค ที่ยิงไม่โดนเพราะเราดันเป็นเลงประธานไงเออ ต่อไปยึดฐานเนาะ มาเร็วไปเร็วเหลือเกิน ซื้อว่าฮอนคู่มันไร้กาจ
あまり気乗りしないが、やむを得ない。
よし、頑張る。
ด่านนี้ด้วยนะโอ้โหไม่เก่งยึดฐานโดยเฉพาะด่านนี้เนี่ยขี้เกียจขึ้นข้างบน ถ้าติดเสาอีกเออ โอเคฐานหนึ่ง ต่อไปฐานสอง โอ้เจ้าตัวไปฐานนั้นแล้วเนี่ย โอเคฐานสองเรียบร้อยฐานสาม เอ้ยติด <laughs> เจ้าตัวขึ้นไปข้างบนแล้วอ่ะโอ้โห เอ้ย ไปเลย ได้สูตรนี้มาจากตอนไลฟ์สด <laughs> วิ่งติดเพดานไว้รอดแน่นอน เอ้ยเดี๋ยวเจ้าตัวยึดฐานแล้วนี่หว่าไม่ได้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  <laughs> อย่ายึดฐานไม่เอา <laughs> ยังไม่จบนี่หว่า มีอีกฐานหนึ่งอยู่ข้างล่าง โอเคถึงพอดี
ま、
โอเค
上々といったところか。
เรียบร้อย ขัดขวางศัตรูเป็นยอดดีจริงๆ โอเค ก็เข้าสู่ช่วงสองด่านสุดท้ายแล้วนะครับผม เลือกเอาโหมดต่อสู้แล้วกัน <laughs> ชำนาญกว่าเยอะ จริงๆ ถ้าชำนาญมากกว่าน่าจะเป็นโหมดทำลายฐานมากกว่า ให้เขาเปิดก่อนเนี่ยแล้วเราค่อยตามเอา
あまり気乗りしないが、
ด่านนี้ด้วยสุดยอด
やむを得ない。
<laughs> ด่านนี้มันโล่งดี สำหรับสายปืนนี่ได้เปรียบเลย
そこだ。
ไปเลยนัดแรก ไม่โดนเออเราอะโดนของมัน
行け。エアブリット。
เสร็จโจรเออ ลงไป ลงไปดิ <laughs> เรียกว่าไล่
エアブリット。甘いな。
มันขึ้นมาอีกแล้ว ปล่อยมาแล้ว มันปล่อยมาแล้ว อย่าเพื่อนอย่า อืม นั่นแหละ โดนไปรัวๆเลย
そこだ。
อย่าเข้ามา อย่าเข้ามาไง ไรเดอร์คิกอีกที
逃がさん。
ลงไป เออ นั่นแหละ <laughs> กระสุนเลี้ยวได้นี่ดีจริง เขาจะขึ้นมาอีกแล้ว เขาจะขึ้นมาอีกแล้ว โอ้โห ดีเหลือเกิน เอาไปเลย
どうだ。
นั่นแหละ เสร็จโจรมึง เอ้ย โอ้โห ระยะประชิดเราสู้มันไม่ได้จริงว่ะ เขาตีต่อเนื่องกว่าเราไง อืม เรามันไม่ตีต่อเนื่อง ช่วยไม่ได้หรอก
逃がさん。
อืม เน้นตอดไว้เน้นตอด
そこだ。
เวียนเวียนศีรษะ โดดทีบ เออ อ่ะ ลงไปข้างล่างแล้ว มันจะโดนไหมเนี่ย ยิงไม่โดน ไอ้เจ้าตัวมันจะใช้คืนเลยวะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่ามาใช้ถ้าไม่ตายใส่เราเพื่อน ไม่เอาเออแหละไม่เอาโอ้โห เอามาละ อืม วินเวียศีรษะไม่โดน เอาติดเสาปะโทษ ไอเสานี่ อย่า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 ไม่เอาโอ้โหปล่อยมันตั้งสองอัน ไม่ได้เพื่อนไม่ได้ <laughs> ของเราอะทะลุได้ของนายทะลุไม่ได้อย่า อย่าห้าว ยิง ไม่โดน <laughs> แต่ของมันอาจจะโดนเรา เออเตะสักทีไม่ได้เว้ยมันเตะก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเพิ่งลงมาเพิ่งลงมาใจเย็นเพิ่งลงมา ระยะเผาขนเสร็จแน่มึง ลาก่อนยื้อเต็มเต็ม
幸運だったと言わざるを得ないな。
เรามันสายลัด ตัวเรามันสู้ระยะประชิดไม่ได้ โอเคด่านสุดท้าย ก่อนจะไปเจอพิกซี่รวมตัวตีกันสี่คน ด่านนี้เราปล่อยให้เขาตีกันไป <laughs> เรารอชาร์จปืนแล้วยิงอย่างเดียวเลย
あまり気乗りしないが、やむを得ないな。
ちんたら時間をかけるつもりはねえ。とっとと終わらせる。
さあ、始めましょうか。もう始めちゃっていいの？
โอเค
終わりよ。
โอ้โหข้างบนก็มีข้างบนสองตัวโอ้ยนี่ปล่อยมาเป็นเซตอือวาร์ปรัวๆเอออุตส่าห์จะปล่อยให้ตีกัน
エアブリット。
ไอ้นี่เหมือนมันเลงกูอยู่คนเดียวเลยหรือเปล่าวะเนี่ยไอ้ยาอย่าอย่าอย่าไม่เอาอย่าโอ้รู้สึกเหมือนเป็นเป้าเอออย่าตามมาอย่าตามมาอ่ะสู้ตัวปืนด้วยกันไม่ได้เลยยิงเออโดนเต็มเต็มตายไหมไม่ตายโอ้โหยังอื่นได้อยู่เออโอเคเอาอีกนัดหนึ่งยิงไม่โดนไอ้เพื่อนนี่หลบออกทันเอาแล้วไงไม่คนละเอออย่าเพื่อนไม่เอาโอ้โหวุ่นวายวะไม่เอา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 เราจะไม่ยุ่งเราจะไม่ยุ่งเออโอเคได้สองตัวอะไรสู้กันไปผู้หญิงอะสู้ผู้หญิงไปเด้อย่าตามมาไม่เอาเออหนีอย่างเดียวเฮ้ยโอ้โหเข้ามาใกล้ไม่เอาหน้าเธอพวกปืนเหมือนกันมันอันตรายยิงโอเคโดนเอาแล้วไงนั่นก็ใช้ท่าเหมือนกันอีกไม่ได้เลงกูเว้ยรอดไอ้นี่ของใครวะเนี่ยไปแล้วโว้ยไม่อยู่แล้วข้างล่างมันวุ่นวายนั่นก็ใช้ท่าเหมือนกันอีกสู้กันไปนะเราจะไม่ยุ่ง <laughs> ดันมีคนขึ้นมาตามอีกเออโอ้โหอยู่สงบสุขไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ยอย่าขึ้นมาได้ไหมประธานอย่าเว้ยอย่าไม่โดน แหมพอเราขึ้นบนนี่ก็ขึ้นตาม ลงล่างนี่ก็ลงตาม โอ้โห สุดยอดกันจริงๆไอ้พวกนี้ ยิงเออโดนสองเต็มเต็มตายคู่
ま、上々といったところか。
เรียบร้อยโอ้โหนึกว่าจะไม่รอด โอเค ด่านสุดท้ายผ่านไป ต้องเจอพิกซี่
ちょっと待った。今の判定は。
さて、
โอเค
どうする？
เจอพิกซี่ตัวสุดท้าย
すべてはマスターのご命令のままに。
เอ้ย เราเป็น master เธอนะเว้ย
発射。
เดี๋ยวเธอยิงมาก่อนเลยเหรอ
甘いな。
แรกๆกันไป <laughs> last boss คือพิกซี่นะโอ้โห
エアブリット。エアブリット。
อืม เตะสักที
行け。
ไม่โดน โอ้โห อุตส่าห์ยิงดักไว้
行け。
เตะ โอเค
逃がさん。
พิกซี่ยิงทะลุมาได้เฉยเลย เอ้ย
エアブリット。
ドライブリザード、ドライブリザード。
甘いな。
ทีบอืม
このままでは危険です。
行け。
โอเค ชาร์จปืน มาเกิดใกล้ๆอีก โอ้โห ขอบคุณมาก เออ
エアブリット。どうだ。
เตะ เตะอีกที
そこだ。
เตะอีกที อืม
行け。エアブリット。
ไปไหน เออ ในเมื่อใช้ไม้ตายไม่ได้ก็ต้องอย่างเงี้ย
ドライブリザード。
มาอีกแล้ว โอ้โห
どうだ。
เรียกว่าสกัดกันทุกช่องทางเลยใช่ไหมเนี่ย ถ้าไม่ตายไม่ต้องใช้มันแล้ววันเนี้ย
逃がさん。
อืม เออ เตะอีกที เตะอีกที
そこだ。
โอ้โห ไล่หลังเลย ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอา
そこだ。
โดน
逃がさん。
อีกที โอเค เสียงเหมือนวิ่งไล่หลังมา นั่นไง โอ้โห ชาร์จไม่ตายไม่ได้เลยด่านมันโล่งไปเออ เตะ เตะอย่างเดียวก็ได้วะเตะอย่างเดียว
狙撃します。撃滅。
ยิงเออ
障害系が外しません。撃破。
ไม่เอานะ อย่าตามมานะเว้ย มันตามมาแบบติดแจคือไม่ยอมให้เรายิงไว้ตายเลยโอ้โห
外装被弾。外装被弾。
エアブリット
障害軽
行け。
ถีบสักทีเหอะเออ ติดแล้วเว้ยเออติดจนได้ ยิงไม่โดนอ้าวโดนเฉย <laughs> วิ่งเข้ามาโดนเอง
ま、上々といったところか。
เออ โอเคก็ผ่านกับ last boss ของเราไปนะครับผมพิกซี่อ่าพิกซี่เนี่ยเป็นตัวที่ มีผู้อยู่เบื้องหลังของเกมนี้เนี่ยเขาส่งมานะครับผมอ่า บอสต่อสู้ในเกมแต่ไม่ใช่บอสที่แท้จริง โอเค ก็จะขอเล่าสรุปไปเลยแล้วกันนะครับผม
エラーの発生数は修復プログラムの許容量を超えました。
โอเคก็เกม Out Order เนี่ยเป็นเกมที่ให้เราเนี่ยมาเข้าฝึกฝนใช่ไหมครับผมในการต่อสู้เพื่อฝึกฝนหาความสามารถที่แท้จริงของตัวเองแต่ว่าโครงการนี้เนี่ยมันกลายเป็นว่า ตัวละครของเราไม่ใช่คนนะครับผมก็คือทัศยะเนี่ยไม่ใช่คนครับผมเป็นแค่ เอ ไอ ที่อยู่ในโลกเสมือนจริงซึ่งการต่อสู้ทั้งหมดของเราที่ผ่านมาเนี่ยเป็นแค่โลกเสมือนจริงเท่านั้นเองครับผมเราเนี่ยอยู่ในโลกจอมปลอมแล้วเราก็เป็นตัวละคร เอ ไอ ด้วยไม่ใช่ทัศยะตัวจริงนะครับผมซึ่งพิกซี่เนี่ยเป็นคนที่ได้รับคำสั่งจากทัศยะตัวจริงซึ่งอยู่ในโลกจริงนั่นเองครับผมทัศยะเนี่ยได้สร้างโปรแกรมนี้ขึ้นมาเพื่อจำลองเหตุการณ์น่ะจำลองตัวเองว่าถ้าตัวเองเนี่ยไปต่อสู้ด้วยวิธีแบบนี้แบบนี้จะเป็นยังไงแล้วก็จำลองเพื่อนของตัวเองด้วยว่าถ้าพวกนี้ใช้วิธีต่อสู้แบบนี้แบบนี้นะจะเป็นยังไงนั่นเองอ่าสรุปก็คือโครงการ Out Order เนี่ยคนที่อยู่เบื้องหลังก็คือทัศยะในโลกแห่งความจริงนั่นเองครับผมส่วนทัศยะที่เราเห็นอยู่นี่แล้วเราเล่นมาตลอดเป็นแค่ตัว เอ ไอ เท่านั้นเองโอเคก็ถือว่าสรุปไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมมันไม่มีอะไรเลยเว้ยเนื้อเรื่องของเกมนี้เนี่ยอย่างน้อยเราได้รู้ความลับของทัศยะว่าทำไมทัศยะในความเป็นจริงเนี่ยมันถึงเก่งรับมือกับทุกสถานการณ์ได้เพราะว่าเจ้าตัวนั้นมีโปรแกรม Out Order ตัวนี้นั่นเองครับผมจำลองสถานการณ์ที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นมาตลอดนั่นเองครับผมแหมฉลาดไงเออฉลาด โอ พี ครับผมสร้างโปรแกรมนี้ขึ้นมาเพื่อจำลองเหตุการณ์ทั้งหมดที่อาจจะเกิดขึ้นอ่าแล้วก็เหตุการณ์ต่างๆที่อาจจะเป็นประโยชน์กับตัวเองเออ ก็ประมาณนี้นั่นเองเกมนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับผมกับ Out Order Part สุดท้ายของเราไว้เจอกันใหม่เกมหน้าสวัสดีครับผม
この暗い世界に赤い光が見えた。ゆっくりと目を開けた。